หัวใจ เหงาเกินคำบรรยาย โอ้นักดนตรีใหญ่มาก
เอาชิ้นนี้ออกก่อนนะ อ๋อเขาให้สลับกัน สลับกันเหรอคะอ๋อก็เลยแบบว่าการจราจรขอนแก่น
ใครจะมาสนใจ
ได้ได้เขาไปเช็คอิน
ได้แค่
อันนี้ก็ได้นะอาจารย์อาจารย์อ่านนี่ก็ได้ค่ะ
อยากจะเสกความหมายดีๆที่เธอจะทนความเป็นจริงที่เห็น ที่เป็นอยู่แทนสายใย ในหัวใจเธอ ในหัวใจ และสายตา แทนสัญญา ผู้เดียว ความเป็นจริงที่เห็นเอาพร้อมกันเลย แทนสัญญา แทนสายใย
มามามาอยู่ใช่ไหม มาผมมากระซังโอนเงินแล้ว
อีกนานนานเท่าไรมันจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา ปี ยังคงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา
เดินไปกับฉัน ถึงไหนก็ไป วันต่อไปที่เราจะมี มันจะดีหรือร้ายโอ้แต่งแต่งไทยบาร์บีคิวนะครับเมนูข้าวปุ้นนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะฮะ สวนสุขศัลย์นะครับ
ที่เชิญมาวันนี้เดี๋ยวจะมีเชิญมาลงแจกกับข้าว
บอกกัน
เอานี่เนี่ย
บอกกันสักคำ
เขย่าแล้วเขย่าแล้ว
สิ่งที่ฉัน
ไม่ยากแต่ว่า
ตอนนี้
เอา ยอดมันผมออกแบบ
เด็กมาแล้ว
เออผมไม่เคยกิน
น้ำจิ้มร่วมสาบาน
คุณลุงขายไอศครีม
แมนเป็นก้อย
มันคือก้อยหวายนะครับ ไม่ใช่อ่อมหวายมันบอก
ก้อยหวายไม่ใช่ออมหวาย
ท่านนะ
เมื่อวานเนี่ย
กี่ก้อนครับ
ไปงานศพ
ก้อนเดียวนะครับ โอเคครับนี่ครับ
เจ้าลูกใหญ่ปะนี่หรอ
ชื่อบอลชื่อแมน
ทหารก็มา จากบุรีรัมย์ อุดรธานีกาฬสินธุ์ นครพนมนะฮะ โอ้มาว่าผู้ติดตามนครพนมอย่างนี้
ไหนคะมีผมเหรอ
ผมเสี่ยวภูทรนะ เหมือนชีวิตผันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ก็เป็นของเรา
สี สีวิไล ลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจความฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดาว สักครู่นะครับอะไรนะครับ เอาแก้วอยู่ตรงนู้นครับขอบคุณครับ แสงสี สีวิไล ลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจความฝัน
ต้องบีบมะนาวเหรอ ใส่ไปแล้ว
คืนแล้ว
เขาบอก
เรา
ลอยมันก็อยู่
มาพบมาคุยมายิ้มให้
โอ้มาสั่งบาทเหรอ
แล้วจะไปนะ อึ่งอ่างควรหา ไอ้ทุยทำท่า เติมความรัก
นี่ปีกไก่ก่อนเด้อ
มีพลังมาก รางวัลใหญ่
สีสีมาเด้
สีสีมือนี้มือสันวันดีวันเศรษฐีอมุตโซก
อ
โจกอันนี้เป็นโจกไม่จัน
ขันนี่
ครับหมอบ้านนอกแบบเฮา หายากอีหลีครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ ความประทับใจ นะฮะ ประทับใจร้ายที่เกิดมาเป็นหมอบ้านนอก
คะ
เขาพูดถามว่าชาน้ำอะไร
ครับรางวัลแบบคนช่างฝันนะครับ
น้ำเปล่า
ลายหรือเปล่า
เอาอันใหม่เอาอันต้องเอาแก้วใหม่
ฝันคิ้วก็รอดฝันนะ
ต้องเงินด้วยเหรอ
เอาไม่มีอะไรไงคะนี่เสียงดังเลยเนี่ย
นี่ไงพ่อทำอะไรคะ พ่อ พ่อทำอะไรอะ
ร้องเพลงไงครับร้องเพลง
อยากให้เธอเลือนเลือน ให้เธอหายเลือน ตาม ปวดร้าวที่ผ่านมา หากเหนื่อยนะ ก็จงหยุดพัก และตั้ง ใจ แค่คนที่ มา เจ็บและช้ำได้ ที่ตรงนี้
นี่หมอทันจะคน
ใจไว้หน่อย ไปตามทางที่เธอ
แบบ
รู้
แต่เราแบบ เมาว่าเมาฟังเมาพักจิตสุดๆในในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นแผลอินเฟกท้อง
ร้องเพลงมาท่านจบเพราะเพลงเขาเอินไปท่าหัวใจ
เท่าเนี่ย ถ้าเท่านี้เคสแต่ที่หามาในคือ เท่านี้ไป
I met the guy that used to sing long
เอา
I แค่ Come on come on
น้ำน้ำเลย
ครับผมนักร้องสาวสวยนะครับ
โรงพยาบาลมุกดาหารรับการตรวจราชการในแพทย์
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแม่เสี่ยว นะครับจากแถวจังหวัด ขอนแก่นชื่อว่า ปัญจานะครับผม แม่เสี่ยวของเรา
ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันเจอละลาย แล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอ ตอนที่เธอสบตาฉันก็แค่ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
เอาไปหาเงินหาก่อนหาก่อน
มามา
มา พร้อมแล้ว
โอ้ จะอยาก
เอานี่นะ สเต็ปสเต็ปการกินเหล้า ไปเรียนนะพอเขาชงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องเขาต้องกินก่อนกินก่อนหมูก่อนจิ๊บแบบ เพื่อให้ปริมาณเขาน้อยในการต้นเนี่ยเขาเขาจะลดเร็วลง เพื่อมันบอกให้ไผ่มัดซ่า
จงเจริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
แบบนี้จะเอาที่เป็นแบบไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเพราะ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ Baby แบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบ
ถามมึงก่อนเออเราจะมึงเลย งานเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นงานเดี๋ยวเขาสองทุ่มแล้วมันมันการสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชั่วโมงนึงมันจะนอกแล้ว
ไม่รู้ว่าเธอ ตอนนี้
นี่ หวานจะมีผม
เธอรู้บ้างไหม
เริ่มเห็นห้าโมงมีเวลากินสี่ชั่วโมง
เธอ
ยาสี่ชั่วโมงแล้วนอกแล้ว
เขาให้โควต้ามาสี่ชั่วโมง
เราบอกร่างกาย
ท้องฟ้า
สี่ชั่วโมงนี่สิรับแล้ว
ใจสั่นกำกำปั้นแน่นแค่ในในอายคือเฮ็ดจังสี สิเอาคนใหม่คือบ่บอกดีๆสิยอมให้ไป เฮ็ดกับเขามันเจ็บคอแห้งนี่แห้งมาเฮ็ดในห้องที่น้องใจหาผู้ที่น้อง มีแห้งบอกหรือสิยังคนไกล น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือชำระความแค้นกับอายที่ตัวที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อได้ แค่ยืนให้ เสียใจเสียใจ เสียใจที่อาย
หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้
เลยนะคะเพลงนี้ค่ะ
พี่เนี่ยเล่นไม่ได้เลยล่ะ
เพลงนี้ไม่ได้มอบให้ใครหรอกค่ะ ใครอยากได้ก็เอาไปค่ะ
บอกเล่าเท้าความ หลอกให้หลงไม่ไม่บอก เล่าเท้าความ หลอกให้หลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จึง จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอา ลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน
ก็ ก่อนอื่นก็ ยินดีครับ ตื้นตันใจนะครับวันนี้ที่เพื่อนๆทุกคน มาร่วมงานนะครับนะ ก็ทำให้ผมนึกถึงเป็นพญา อีสานบทหนึ่งนะครับ ก็ นักปราชญ์ท่านก็เขียนไว้ว่าครับ เพิ่นว่าเวียกของข่อยหากินใส่ปากแสนสิทุกข์ยากหายคนอื่นบ่มี โตเจ้ารู้ตนหนามายามถามข่าว อุตส่าห์มาหอดบ้านคุณเจ้าบ่ลืมนะครับ
เราจะให้อาจารย์โตไปแปล
ยินดีครับสรุปก็คือยินดีที่เพื่อนๆมาร่วมในงานมื้อนี้นะครับก็ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเดินทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกที่นะครับ ที่ทางกาฬสินธุ์นะครับที่โคราชนะครับที่นครพนมนะครับที่บุรีรัมย์ที่อุดรนะครับ มุกดาหารด้วยครับ นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ไม่ได้มานะครับผมว่าจริงๆก็คือเพื่อนๆก็คงติดภารกิจที่สำคัญนะครับแต่ความเพื่อนๆก็คงคงอยู่ตลอดนะครับ ก็ผมให้ข้อมูลเรื่องของสถานที่ที่นี้นิดหนึ่งนะครับ คือที่นี่เด็ก เป็นสวนนะผมตั้งชื่อว่าสวนสุขสันต์นะครับ ก็ ซื้อผมพัฒนาพื้นที่มาประมาณสักหกปีนะครับเริ่มที่จะปลูกต้นไม้ทำก็ประมาณสักห้าปีนะครับ ก็ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับพื้นที่ทั้งหมดนี่ก็หกไร่นะครับส่วนโซนที่เรานั่งอยู่ในสามไร่นะครับ ก็ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็ร้อยละเก้าสิบเก้านี่ก็คือผมก็ปลูกด้วยตนเองนะครับ ต้นที่ไม่ได้ปลูกก็อาจจะเป็นพวกที่เป็นไม้อ่าไม้ล้อมไม้พวกนี้นะครับ นะครับวัตถุประสงค์ในการทำนะครับก็นอกจากเป็นที่พักผ่อนของส่วนตัวเหตุผลหนึ่งก็คือ อยากที่จะให้เป็นที่ที่พบปะของเพื่อนๆนะครับ โดยส่วนตัวนี้ก็คือยินดีนะครับที่จะให้ เมื่อมีโอกาสนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ได้มาพบกันนะครับนี่คือสถานที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของธีมของงานนะครับวันนี้นะครับถ้าดูป้าย งานนี้เกิดขึ้นยังไงครับจริงๆผมก็คิดว่าจะจัดสักช่วงครับวันนั้นไปทานข้าวกับคุณหมอธีรวุฒิก็เลยได้โอกาสนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะ น่าจะถือโอกาสสักช่วงนะครับที่หลังจากโควิดชวนเพื่อนมาทานข้าวครับจึงเป็นที่มาของของงานนี้นะครับ หนึ่งในป้ายที่เราเห็นนะครับชื่อกลุ่มของพวกเราที่เราในกลุ่มไลน์คือเสี่ยวภูทรนะครับ คำว่าเสี่ยวเนี่ยจริงๆถ้าเราเป็นคนอีสานเนี่ย เราจะรู้ว่าความหมายมันกินใจนะครับ แปลให้ง่ายๆคืออะไรครับก็คือเพื่อนรักนะครับ คือเพื่อนตายนะครับ พวกเราเป็นเพื่อนกันครับเมื่อเกิดมิตรภาพขึ้นแล้วเนี่ยครับจะอยู่ จนกระทั่งว่าเราจะเสียชีวิตนะครับเราก็เป็นเพื่อนไปตลอดนะครับนี่ก็คือ ในเรื่องของ
บ่ท่านตายง่ายเด้อ
โอ้ยพอท่านตายง่ายครับ ขยายความซื่อๆนะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาถ้าว่าจะผ่านไปก็เร็วเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ปีนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ก็ทุกคนนะครับก็มีหน้าที่การงานนะครับที่เติบโตนะครับไปตามที่ทางเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับ ทุกคนก็สิ่งที่เราโตขึ้นก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบนะครับแต่แน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราได้ทำประโยชน์ ให้กับทาง ผู้ป่วยให้ประเทศชาตินะครับนี่คือสิ่งที่ พวกเราทุกคนทำอยู่นะครับนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือรวมทั้งที่มี ภรรยาหรือลูกๆมานะครับคืออยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ให้มาวันนี้นะครับให้รู้จักกันนะครับมีอะไรก็อย่าได้เกรงใจนะครับเอาว่าอย่าเกรงใจก็คือมีอะไรที่พอจะไหว้วานพอที่จะช่วยเหลือได้นะครับผมว่าคือพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยยินดีที่จะช่วยนะครับนะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขึ้นต้นด้วยพญานะครับผมก็จะจบด้วยพญาอีกเหมือนกันนะครับ เออหมอลำอันสุดท้ายครับเออก่อนก่อนสิหมอลำอันสุดท้ายนะนะครับ มีอีกบทหนึ่งที่ผมอ่านผมน่าจะตรงกับคอนเซ็ปต์ของงานนี้นะครับก็คือให้พวกเราเนี่ยรักกันสามัคคีกันนะครับโบราณเพิ่นว่าไว้ว่าอย่างสี่ได้ครับเออเพิ่นว่าให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ ยาเด็เพแตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียว
จะเอาไม้ใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อน
สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาคือมือเนี่ยครับเนาะฝนแสนหาลงมาเนี่ยพอว่าเพิ่นดีใจเพิ่นดีใจที่เพื่อนๆสิได้มามือนี่นะครับนะ ให้สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาตกลงมาจากฟ้าไหล โห้มโหงสู่หนองนะครับให้พวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปครับ และก็ สุดท้ายครับเอาชัยโยก่อนนะเอาเอาชัยโยก่อนดีกว่าก่อนจะร้องเพลงเพลง โอ้ยอย่าบอกสองคนนะอย่าบอกที่ คุณหมอวรวิทย์แล้วก็คุณหมอธีรวุฒินะครับโอ้ย ขนาดไม่สองคน
เอาใครมาป้อน
โอ้ยไม่สิแมนวะ
เจ้าบ่าวคือไม่ใช่ครับ สาธุอันนี้เจ้านายผมเลย
เอา
เจ้านายผมเมืองกาฬสินธุ์ วันนี้ วอวอวอความพัดวอ
เอาฟังครับ
ปลัดก็เปลี่ยนกันเป็นนะ ปลัดก็อย่าแย่งกันครับให้เปลี่ยนกันเป็นคนละหกเดือน
เอาเอาได้อยู่ดี เอาคนนี้เป็นผู้ส่งมาเลยไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่
โอเคโอเคเอาท่านงานเชิญผูกไหมผูกไป
โอเค
ไม่ผูกไม่ได้ กันไปแล้วครับ ไม่รู้
ทำไมไม่โทรหาป๋าดาวมัน บ่มีเบอร์
การเช่นกันนะคะขอให้คุณตาคุณยายมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนานๆนะคะ
ถ้าเห็นหน้าคุณตาคุณยายก็จะ
ท่านผู้ชมคุณ
ผู้ทรง ผู้ชม เมื่อเช้าผมก็ชมอยู่ สองซ้อนกันเนี่ยผม
เราจะแต่ใส่บีนะ
อ้าวนึกว่าใช่พี่แหละ
โนโนโน
ชะตาถึงใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้ ใจอยู่เด้ นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนั้นอยู่แม่นบ่ ว่าเฮาที่เกิดที่ก็ก็ย้อนว่า น้องพาเฮามาพบพอ ผู้สึกคือกันอยู่นอกคือฮักที่เราเฝ้าฝัน ให้บุญพลา พา ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน มันน่าเสือน้องว่าอายสิพ่อฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่
บุญพลานะครับที่เราได้มาพบกันนะครับ
เอ่ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเขาที่เกิดที่ก็ก็ย้อนว่า ย้อนว่าผู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา
ให้เป็นครอบครัวเดียวกันในสิ่งนี้คือถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นบุญผลานะครับภาษาอังกฤษก็คืออะไรครับท่านท่านอาจารย์นักดนตรี
The Destiny
นะครับโอเคครับขอให้
อะไรอะไรเดทเดทที่นี่ไม่โมเมน
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็อาจารย์องอาจนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพตุ้มตุ้มโฮมมูนะครับหลังจากเต้ากันมาหลายรอบแล้วก็ล่มไปหลายรอบนะครับ รอบนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเอาเอาเพลงคนบ้านเดียวกันซะหน่อยเนาะ เนาะ
แกชอบดีนะวะ
เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ คนขับแท็กซี่ จากรอยเอ็ดเฮ็ดหน้าใด เอาไปใช้แต่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดิน
ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ย น้อ คนบ้านเฮา มี ให้อยู่ดี น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ได้กับเงินที่หากินตั้ง ตั้งกินตั้งไกล ในบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองที่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังไหม ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่